สิบไปเร็ว เร็ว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  มาเร็วเร็วมามา
ช่องสองถุงแล้วช่องแล้วช่อง
เฮ้ยพี่เอกเร็วเร็วดิจะหมดแล้วสองเหรอ
แล้วช่องสองถุง ผมว่าให้ของมาหยิบเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้กำไรกันพอดีอ่ะ
สองสองสอง
ก็พี่เอกถุงขาดแล้ว
เออ
ยัดจนถุงขาดอ่ะ
โอเค
พี่เอกยัดจนถุงขาดเลยอ่ะ
เก่งมาก มามาเจ๊ไฝ่มาหยิบมาเดี๋ยวจะไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้กำไรปล่อยพี่
รถช่องเจ๊ไฝเจ๊ไฝ
หมด
ยาหยิบอ่ะ
สิบบาท
แล้วเหลือแค่นี้แล้ว
ไอ้โอ๊
อ่ายี่สิบบาทค่ะ
อ่า
ช่องสอง
เจ๊ไฝ่หยิบเลยเดี๋ยว
อันไหน น้ำแข็งละลายหมดแล้วมั้ง
ปล่อยพี่ยาหยิบไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขาดทุน
ชื่นใจ
เอาช่องหนึ่ง
หอมหอมหวานหอม
เอาให้ผมด้วย
อันนี้สามสิบ
ใส่ถ้วย
เอาช่อง
ใส่ถ้วยเลย
สลิมสอง
เดี๋ยวเอาใส่ถ้วย
สี่สิบ
ไอ้อูเห็นอยากกิน
ไม่ไม่ใช่ร้อยนะสี่สิบ
ชอบกิน
อยากกิน
ได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้
ช่องหนึ่งสลิมหนึ่ง
อร่อยอร่อย
ยี่สิบ
เอกถามว่าช่องช่องไหน
ตอนช่องช่องไหนครับเจ๊ไฝ
แล้วช่องช่องไหน
ฮะ หาช่องอะไรนะ ฮะแล้วแต่
พูดดังไม่ได้อ่ะ
ช่องเจ๊ไฝ Channel ไง
อ่าเออ
เออ
ช่องไหนช่องพี่ญาคนรุม แล้วช่องช่องไหนช่องพี่ญาคนรุม
ถุงแล้วผมเปลี่ยนถุงให้ถุงมาติดไป
ไปดีกว่าพี่เอกกลับบ้านเถอะ
เดี๋ยว
พี่เอก
ไอ้ป้องถุงมา
เดี๋ยวฝากฝากก่อนฝากร้านกัน
ฝากร้านหน่อยเจ๊ไฝ
ค่ะ
ห้าถุงครับ
เร็วๆฝากร้านหน่อย ฝากร้านหน่อย
ฝากร้านด้วยนะคะ
เอาเอาเอาบังเอา
ถอนตังค์ก่อนขายของก่อน
ขโมยซีน ขโมยซีน
ขนมหวานค่ะขนมหวานเจ๊ไฝชาแนลมาขายที่โกดังพี่ยาสิบบาทนี้เรื่องจริง
อ่า
ขายกันแบบว่าถล่มทลายนะเอาจริงหนูมาที่นี่หนูบอกเลยว่าขายดีขายดีมาก
ถ้าไล่ออกนี่ออกไหม
ไม่ห่วงขอร้องค่ะพี่หนูขออยู่ต่อ
ถ้าบอกว่าไม่ให้ขายนี่ยอมไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอม
เนาะมาถึงนี่แล้วหนูมาจากลพบุรี
มา มานี่ไม่ได้ได้เงินอย่างเดียวได้อะไรไปเยอะแยะ
ใช่ได้ชื่อเสียงด้วย
เอา
อ่าได้เพื่อนด้วย
อ่ะ
จะฝ่ายยืนตรงนี้
ทอนทอนอีกนานไหม
ขายของก่อนโอ้โห ไอ้เพีย
ค่ะก็คือได้ชื่อเสียงด้วยเนาะเพราะว่ามาตรงเนี้ย
ถามลูกค้าจิ้มหรือแยก
ไม่
ไปมันสมองสมอง
ไม่ใช่ลูกชิ้นนะพี่
ถามลูกค้าลูกค้าจิ้มหรือแยกไปมาแล้วเรา
ห้าชุดสลิมเหรอคะ
อะ
ไปดีกว่าเฮ้ย
ฝากฝากร้านต่อฝากร้านก่อนครับ
ค่ะฝากด้วยนะคะขนมหวานเจ๊ไฝชาแนลค่ะสิบบาททุกวันเสาร์อาทิตย์ที่
ฝากร้าน
อันนี้
โกดังพี่ญาคนรุมค่ะ
อันนี้ห้าชุด
แล้วก็ถ้าจันทร์ถึงศุกร์เนาะหนูก็จะขายอยู่ที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีค่ะ
เออ
ห้าชุดห้าชุดนี่มีแค่สามชุดเองรู้
ไปแล้วไปแล้ว
ห้าชุด
ง่ายเลยนะ
พี่พี่ยาตักแข้งผมมาแล้ว
ถามว่าเขาจะยอมไหม
ตักแข้งผมมาแล้ว
เฮ้ยทำไมไม่หยิบเอาเลยอ่ะลูก
เฮ้ยพี่ยาเขามีเป็นเป็นลูก
นะ
เอาพี่ยาพาผมขาดทุนอีกแล้ว
นี่ไม่
พี่ยามันเยอะไป
พี่ยาว่าหยิบเอาเลยดีกว่า เนี่ยลองดูดิ
อ่า
พี่เอกพี่ยาว่าไม่หนีบได้ไหม
มันเป็นสเต็ปของเขาพี่ยาเหมือนไอติมอะ
ฮะ
พี่ยามือตักไอติมได้ไหม
ฮะ
ไม่ได้พี่ยา
โอ้พี่เอกตักสวยว่ะ
พี่ใส่ถุงมือก่อนพี่ใส่ถุงมือก่อน
เฮ้ยพี่เอกตักสวยอ่ะ
พี่ใส่ถุงมือก่อน
ใส่ถุงมือก่อนเดี๋ยวมีดราม่า
เดี๋ยวดราม่าเข้า เดี๋ยวทัวร์ลง
ทำไมมันยากจังวะ เนี่ยเนี่ยอาชีพนี้ยากมากเลยนะ
พี่ยาจิบจับจิบลงไปครับแล้วก็บีบลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แต่ว่าพี่ยา
พี่ยาจะไปปลายดิไปปลายอ่า
สะบัดไป จะมีต้องมีการสะบัด
สะบัดเลยพี่สะบัดเลยเว้ย
ครับนั่นแหละแล้วก็บีบปุ๊บปุ๊บ
เออ
เอ
อ่า
พี่ยาสะบัดข้อมือ
พี่ยาปุ๊บปุ๊บด้วยบีบด้วยบีบปลายด้วยเออ
อ เออ เอ
อ่า
อ มาดิวะ
เสร็จนี่พาพี่ยาไปนวดข้อมือ
พอไปเถอะพี่เด็ก
มา
ดูดิ ใครมาซื้อมาอุดหนุนเขานะสิบบาทนะพี่ยาบอกว่าโคตรคุ้มเลยนะ มันยากมันจะออกมาได้แต่ละอันนะ
ชิมเลยจ้าชิมเล
ของใกล้หมดแล้วด้วยครับตอนนี้
ชิมมาเอามาชิมเอามาชิม
ย ชิมเลยจ้า
ของสุดท้ายนะครับผมของใกล้หมดแล้วนะครับ
ของจะหมดแล้วจ้า มาเลยจ้า
ร้อนจัด พี่เอกมาเร็ว
ครับพี่ยา
ไม่ต้องเป่าพี่ไม่ต้องเป่า
ร้อนนะพี่ร้อนนะพี่
หาคอนเทนต์คอนเทนต์
โอ้โห
อร่อย
อ๋อ
ร้อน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 
ดูกุ้งโห
โอ้โห
กุ้ง กุ้งเยอะมาก
พี่เอกกุ้งไงพี่เอก
อ๋อ
พี่เอก
กุ้งอ่ะ
พี่เอกดูกุ้ง
พี่เอกทำอะไรอ่ะ
ขอระบายอากาศขอระบายอากาศ
กุ้งเยอะมากนะสิบบาทนี่โคตรคุ้มเลยนะ
เฮ้ยผมตักเออกุ้งเลยเหรอ
ร้อน
พี่เอกกุ้งไง
กุ้งกุ้งกุ้ง
อร่อย ไป
เอาเรื่องมา
สวัสดีค่ะ
อันนี้เหรอที่เราทำกันเมื่อกี้
เนี่ยหมดเนี่ยกี่นาที
เอาให้หมดเอาให้หมด เอาให้หมดแป๊บเดียว
คิดว่ากี่นาทีจะหมด
พี่เอกเราลองมาขายสองคน
ใช้เป็นนาทีดีกว่า
เป็นนาทีเหรอถ้าพี่พี่ยาขาย
พี่ยาขายเนี่ย
พี่ยาขายก็ห้านาทีหมด
มามามา สิบบาทลูกค้ามาเร็ว
อ่ะสิบบาทหยิบกล้องกันเลยครับสิบบาทหยิบกล้องกันเลย
ได้หยิบได้สิบบาท
เลือกเลยครับ
มาเร็วๆมาเร็วๆลูกค้า
สิบบาทสิบบาท
เกี๊ยวชื่อดัง
สิบบาทกันเลยครับ
สิบบาทมาลูกค้ามาหยิบเลยสิบบาท หยิบกล่องมาแล้วก็เออหยิบเลยคีบเลย
หยิบกล้องเลยครับกล้องสิบบาท
ลวกมาเอวลวกมา
เกี๊ยวชื่อดัง ฮะ เกี๊ยวชื่อเอล
เกี๊ยวเกี๊ยวชื่อเอว
ไม่ใช่ชื่อดัง
น้องเอวน้องเอว
อ๋อไม่ใช่ชื่อดัง
ดัง อ๋อชื่อน้องเอวชื่อน้องเอว
ครับ
มาหยิบก่อนเลยลูกค้าจะหมดแล้วจะหมดแล้วนะ เอวมันจะกลับบ้านแล้วตอนเนี้ย
เอาครับหยิบเลยครับกล้องกล้องไม่กล้องสิบบาทแต่ว่ากล้องสิบบาทครับชิ้นละสิบบาทผู้ชมมาเร็วมาผู้ชม
มาเร็วๆ เอามาชิมก่อนดิ เอามากินหน่อยดิ
เอาสิบบาทสิบบาท
สิบบาทสิบบาท
หยิบเองเลือกเองจ้ะ
เลือกเองเลือกเองมาเร็วๆเลือกเองเลยลูกค้าสิบบาท เอามาชิมหน่อยดิอร่อยไหมอร่อยไหม
เดี๋ยวสิบบาทเลยครับ
เกี่ยวไหม
นี่คือร้อนๆเลยพี่ยาจ๋า
เข้าไปเลยครับ
เอา เอา
โน่นโน่นกล้อง
ร้านตรงนี้
กล้องพี่ มันมีกล้องแล้วก็ตักเอง
เอาเอากล้องแล้วก็คีบเองเลยครับ
หยิบกล้องครับพี่เอากี่กี่ชิ้นครับ
หยิบกล้องแล้วคีบได้เลยครับชิ้นสิบบาทเร็ว
ห้าชิ้นห้าชิ้นได้ไหม
สิบบาท
พอเปล่าห้าชิ้นอย่า
เฮ้ยเราแยกกล่องไปดิ
เอาเอากี่ชิ้นครับ
ห้ากับห้า ห้า
เลือกเลือกให้พี่อยากเลือกให้แม่หน่อย
เอาไม่กันนี่อันไหนห้า ใส่ถุงรวมเลยนะคะ
เอาอย่างละชิ้นนะครับ
เอามาพี่ยาหยิบให้พี่ยาหยิบให้
มามามาพี่ยาหยิบให้ครับใครกินเข้าไปแล้วก็โชคดีโชคดีจ้า
มามา มาเร็วๆพี่ยาหยิบให้สั่งเลยเดี๋ยวพี่ยาคีบเอง
พี่ยาใส่ทำกินนะครับถ้าบอกว่าขอให้ขายดีขายดีจริงๆ
อันนี้มาหาเอาอะไร
จริงๆพี่ยาเนี่ย
อันนี้ สามอย่างสิบสิบชิ้น สิบชิ้นใส่ไงวะเอว
เรียงเลยครับ เอามาจ้า
พี่เอกพูดดิ
มาเลยจ้ามามาเร็วเร็วพี่ญาหยิบให้นะครับโปรโมชั่นพิเศษ
ไม่ดับ
อะ
สิบสิบ
กล่องห้าสิบ
ห้ากล่องสิบชิ้น
หนึ่งที่นี่ห้ากล่อง
เอาทุกอย่างเลยอ๋อ ขอห้าสิบพอพี่ญา
ห้าห้า
ฮะ
ห้าห้า
เอาห้าสิบพอ
ห้าสิบห้าสิบใครเอาร้อยหนึ่ง
กล่องละร้อยนี่ใครจะเอาครับกล่องละร้อยนี่ใครเอาแล้วพี่ญาหยิบให้แล้ว
ใครเอากล่องละร้อยบ้าง อะไรคะ อันนี้เป็น
มันมันรวมกัน
รวมทุกอย่างครับ
ร้อยหนึ่งใช่ไหม
ร้อยหนึ่งจ้ะ
ใช่ อ่าเอาเลยครับร้อยหนึ่งครับ
อันนี้ห้าสิบ
เท่าไหร่คะทั้งหมด
สองร้อยบาทค่ะ เอาไปอันนู้นอีกอันนึงพี่เอกเห็ดเห็ดเห็ด
เห็ดไหนครับ
นี่ไงเห็ดเข็มทองยังไม่รู้เลย
ผมพี่ญาไม่ให้มาหลายอันเนี่ย
แถมเข้าไป
โอ้สุดยอดแล้วไงล่ะโชคดีมากใครตอนนี้ใครมาซื้อตอนนี้นะ
แถมเข้าไป เอามากล่องละห้าสิบมาเร็ว
บอกเลย ใครลงมาซื้อตอนนี้ระวังนะครับพี่ญาแถมไม่อั้นเลยเนี่ย
เร็ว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  กล่องละห้าสิบ
ชิ้นสิบบาทเลยครับ เชิญเลยเชิญเลย
เอากี่กล่องกล่องละห้าสิบ
สั่งเขาไปสั่งได้เลยครับ
หนูเอารวมไหมลูก เอารวมเมื่อไหร่
จะหยิบเองก็ได้จะพี่ญาเลือกให้ก็ได้ครับมา
เอารวมเนาะเท่าไหร่ห้าสิบเนาะ กล่องละห้าสิบ
อ่ะพี่ญาทำกล่องห้าสิบเลยครับเร็วมา ผมว่าห้าสิบขายได้แป๊บเดียวแหละ
สาม พี่เอกเสิร์ฟมาดิพี่ยาขี้เกียจเดิน
อันไหนครับ
เสิร์ฟชักถุงมาดิ
เดี๋ยววันเดียวเราครับ
เสิร์ฟมา เออแถมก็เพียนั้นจะได้ของ มาเร็วๆไปห้าสิบ อ่าห้าสิบของใครคะ กล่องละห้าสิบห้าสิบบาท
มาครับห้าสิบกล่องห้าสิบมาเร็วพี่ญาขายให้มากล่องห้าสิบครับมาเร็ว
มาเร็วๆ
พี่ญาหยิบให้ครับโปรโมชั่นพิเศษซื้อห้าแถมกล่องฟรีครับ
ไม่ตลก
ซื้อห้าแล้วแถมกล่องให้เลย
ยังร้อนๆเร็วเร็วๆเดี๋ยวให้เขามาก่อนแล้วค่อยตักให้พี่เอกเขามาก่อน
พี่ญาไม่คิดค่ากล่องเพิ่มครับ
มาลูกค้ามากล่องละห้าตักไม่ทันแน่เลยอ่ะ
พี่เอาสี่อย่างเลยเหรอครับ
ใช่
เอาเอาเนี่ย
เอาแค่
สอง
อย่างละ
สองอย่างครับสองอย่างพี่ญาเอาอย่าง
อย่างสองอย่าง อยากตักเอง
วันนี้ทุเรียนไม่มีเหรอพี่ยา
อย่างละสิบชิ้นเนาะ ฮะ
วันนี้ไม่มีทุเรียนเหรอ
ทุเรียนอยู่ข้างบน
ทุเรียนอยู่ด้านหน้าครับหน้าโกดัง
ข้างไหนนะ
ด้านบนเลยครับ
ข้างบน ครับข้างบนครับ
เอาไปสิบชิ้น อันนี้รวมไปนะพี่ยารวมไปแล้วนะเดี๋ยวอีกกล่อง สี่ ห้า ไป สองกล่อง กล่องละห้าสิบตัวละสิบบาท